อาจารย์ไซโยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครใหม่ตัวละครประจำเดือนสิงหาคมนะครับผมแต่ที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้นั้นน้องยังเป็นเวอร์ชั่น S บวกธรรมดาเลเวล30 นะครับผมยินดีต้อนรับน้องซัมเมอร์คนนี้นี่เอง แต่เราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับผมแค่เราไม่ได้มีความสามารถของ GEVO เพราะว่า GEVO ของน้องอ่ะเป็นแค่ความสามารถป้ายสีแลนด์มาร์คของศัตรูเฉยๆ ไม่มีก็ได้ แต่ที่ต้องมีนะครับผมก็คือความสามารถในการเสกน้องโลมานะครับผมถ้าเป็นตัวละครธรรมดาเนาะจะมีแค่ 40% นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็การระเบิดของโลมานะครับผมที่ลุงเคยบอกในคลิปรีวิวว่า น้องจะระเบิดก็ต่อเมื่อตกไปยังตัวโลมาเนาะมันไม่ใช่นะครับผมลุงได้ทำการลองเล่นใหม่แล้วเนาะน้องจะระเบิดตอนที่เรานั้นนะครับผมทำการตกไปยังเมืองของเรา ไม่ว่าน้องโลมาจะอยู่แถวไหนนะครับผมน้องจะระเบิดให้เลยเนาะเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราแถวไหนก็ได้นะครับผมขอให้เราตกไปยังเมืองของเรา แล้วก็แต่ไม่รู้นะว่าศัตรูตกแล้วมันระเบิดหรือเปล่า ก็ต้องไปรอดูกันในคลิปนะครับผม40% แล้วใช่ไหมเสกโลมานะครับผมตอนที่เราทอยลูกเต๋าเนาะแล้วก็มีความสามารถ 30% นะครับผมในการป้องกันการโจรกรรม marble นะครับผมแล้วก็อีก 30% ในการป้องกันการเชิญเรียกเชิญดึงนะครับผมยกเว้นการเชิญแบบของพวก summon นะครับผมพวก summon ก็ นกอีกานะครับผมพวกอดูบิสเนาะอันนี้ก็จะกันไม่ได้นะครับผมอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมก็เป็นความสามารถในการตกเมืองของเรานะครับผมย้ายไปยังเมืองของเราใกล้ๆในแถวนะครับผม 35% เนาะแล้วก็เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกเมื่อตกไปยังเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผม 25% ก็อย่าไปหวังนะครับผมความสามารถ 25% เนาะตกเมือง4ครั้งออก1ครั้ง35ก็อย่าไปหวังหวังแค่40ก็พอ ถ้าเกิดว่า40ออกก็คือชนะเลยนะครับผม ส่วนเซตจี้นะครับผมก็เป็นเซตจี้ตามยถากรรมนะครับผม เพราะว่าใน ID นี้เพชรเยอะก็จริงนะครับผม ก็ที่เพชรเยอะเพราะว่าไม่ได้สุ่มหาอะไรเลยยังไงล่ะ จี้มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แทบจะเป็นจี้ฟรีทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าน้องซัมเมอร์ปกตินั้นยังเล่นไหวอยู่ไหม มันก็ต้องไหวอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าน้องเป็นตัวใหม่นะครับผม Let's go เอ้ย นอตอรอในตอนแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องบลอสซัมนะครับผมตัวละครฤดู
주사위 던질 순서를 정 합니 다. 두 번 째 차례네요.
ใบไม้ผลิ ที่เป็นบอทด้วย เพราะว่าลุงน่าจะเพิ่งแพ้มานะครับผม โอเค มีความสามารถในการป้องกัน debuff ป้องกันการขังกงด้วย และเรามีความสามารถในการขังกงนะครับผมที่ลุงเอาขังกงมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตัวละครใหม่ๆจะมีความสามารถในการป้องกันการ burn เงินเนาะก็เลยจะขังกงเขาไว้ไม่ให้ความสามารถนั้นติดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเขามีการขังกงขึ้นมาก็ <laughs> ลำบากหน่อยเนาะ หน่อยนึงหน่อยเดียวหน่อยนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมวางน้องโลมานะครับผมไว้ที่12ตรงนี้แล้วผมก็จะทอย12ไปตรงนี้นะครับผม เรียบร้อยทอย12ได้12แล้วก็ตกเมืองเขาเลยปะล่ะ
특수블록
ตกเมืองเขาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ เลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทอย12อยู่แล้วเนาะ ลงมาตรงนี้นะครับผม
방어 카드 를 사용할까요?
ไฮ ไม่ใช่แค่ตกเมืองเราหรอตกเมืองศัตรูก็น้องโลมาก็ระเบิดเหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูตกเมืองเราก็น่าจะระเบิดเหมือนกันใช่ไหม ลุงผู้ซึ่งไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเนี่ยลุงก็บอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับผมเกี่ยวกับเกมนี้เนาะเราสามารถเล่นได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมเล่นไปเลย
12.
ไม่มีใครจับเราหรอก ไม่ระเบิดนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่มีเมืองของเราเนาะพอตกปุ๊บระเบิดปั๊บนะครับผมแบบนี้เป็นต้น โยนระเบิดตามใจฉันด้วยเหรอ
랜드마
เอาแบบนี้ก็ผมก็แย่สิครับผม มาตามใจเลยตอนนี้เนี่ย ย้ายอีกรอบนึงแล้วก็ระเบิดอีกรอบครับเนี่ยเป็นการคอมโบคอมจอยนะครับผมกับความสามารถ กลับมาเมืองของเราเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราเนาะ โอเคเดี๋ยวจะลองทดลองทอย6นะครับผม เห็นไหมว่าความสามารถ 40% ไม่ติดก็คือน้องทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีโลมา เสกโลมาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราเสกโลมาไม่ได้เราก็จะ ขโมยเงินเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องต้องเน้นขโมยเงินเพื่อชนะนะครับผม นี่เห็นไหมโดนป้องกันการกักขัง ของน้องกุหลาบเพชรแดง โหดปะล่ะที่จริงมันไม่ใช่กุหลาบเพชรแดงอ่ะมันเป็นซูเปอร์ชิลเพชรแดงนะครับผมแต่ว่ามันเป็นรูปกุหลาบลุงก็เลยเรียกว่ากุหลาบเพชรแดง เนาะ
My turn.
ไม่ติดอีกแล้ว พยายามทอยเบิ้ลเยอะๆนะครับผมยิ่งทอยเยอะเราก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะเสกน้องเยอะ 40% น่ะทอยเบิ้ล16 ครั้งมันก็ต้องออกสักครั้งหนึ่งป่ะวะ ถูกต้วม ไม่ออก <laughs> ไม่ออกแบบนี้มันก็ ไม่ออกอะเนาะ
카드
ให้ทำไงอะ
보관합니다.
ก็มันไม่ออก อ๋อแล้วก็ตัวละครธรรมดานะครับผมจะทอยแบบมั่วๆหน่อยเนาะเพราะว่า อัตราการทอยลูกเต๋าต่ำมาก ต่ำเตี้ยเรียดินเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา สิน้องตรงนี้
지역을 선택하세요.
ออกไหม ติดแล้วนี่ไงน่ารักไง นางลงมาน่ารัก
더블 12.
ตอนคลิปทดลองตัวละครเนี่ยยังบอกเลยยังบูลลี่โลมาอยู่เลย ทีนี้มันบอกว่าน่าลงน่ารักนะโว้ยคุณลุง ตุ้มป้องกันการโจรกรรมมาเบิลนะครับผมป้องกันอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด ตายแล้วมั้ง เอ้าได้เงินคืนด้วยเหรอ
Nice!
จากอะไร
Turn.
เบิ้งทอย12ก็ได้เบิ้ล2กว่าได้4นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราได้10หรือว่าเราได้12เราก็จะได้ กลับมาเมืองของเราตรงนี้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นอ๋อได้นะครับผมกดอันนี้ นี่แน่ ตายยัง ตายแล้ว แต่ยอมรับว่าเมืองไม่แพงเท่ากับแชมิน แต่ว่าล้มง่ายกว่าแชมินนะครับผม เนาะ โนตตปนะครับผมในตาต่อไปเนาะเราก็มาเจอกับน้องแชมินที่มี
주사위 던질 순 서를 정 합니 다. 선이에요. 제 일 먼저 시작 하세 요.
costume ด้วยข้อควรระวังของการเจอแชมินที่มี costume นะครับผมก็คือเราจะเดินผ่านเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดินผ่านปุ๊บมีสิทธิ์ไปคุกปั๊บนะครับผมอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้เป็นคนแรกเนาะเราได้เป็นคนแรกเราเสกโลมานะครับผมแล้วเราตกไปยังเมืองของเราใน turn แรกนะครับผมโลมาจะไม่ระเบิดให้เพราะว่าเขายังอยู่ในจุดสตาร์ทอยู่เนาะระเบิดไปก็เท่านั้นนะครับผมเป็นไงน้องโลมาฉลาดไหม ฝุดฝุด
My turn.
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ แชมินมันมีความสามารถที่จะลบสิ่งติดตั้งลบสิ่งอัญเชิญไม่ใช่หรอ น้องโลมาลุงจะรอดไหม เอ้ยลุงกลัวโลมาหายอะทำไงดี
랜드마크 건설.
ทำไงดีลดบท อ๋อลดบทเหมือนจะบทโลมาไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าศัตรูมีลดบท หรือว่าได้ อุ้ยทำไมมีข้อสงสัยไปหมดเลยอะครับ
Turn.
นี่มันเป็นเกมที่เรานั้นต้องไขปริศนาหรือเปล่า
11.
จริงๆลุงควรจะรู้อะเนาะ แต่ นานๆทีมันก็จะมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะครับผมไม่รู้ก็ได้
랜드 마크 건설.
รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ได้ไงเข้าใจไหม เคจบเธอแล้วครับ อ๋อน้องเชมีเป็นบอทเนาะ เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกกันแล้วกัน นี่ไงเราได้ลองละ ว่าน้องโลมาจะหายหรือเปล่า
하세요.
เมื่อกี้ลุงไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม น้องโลมาหายไปแล้ว ลดบทนี้มัน เลวร้ายจริงๆลุงไม่ชอบ อุ้ยทอย3ครั้งออก3ครั้งเลยเหรอ โลมามันเท่ป่ะ อ่ะทอย12ไปอีกรอบหนึ่ง เราจะกลับไปตรงนี้ของเราให้ได้เพราะว่าเราจะต้องไปสลายลงสลายโล่เขาด้วยนะครับผม
카드를 보관합니다.
แต่ถ้าเกิดว่าระเบิดได้ก็ระเบิดเลยเนาะ ไม่ระเบิด ทอยชิบฉองอีกรอบใช่ไหม เฮ้ยได้ชิบฉองด้วย ก็คือเด้งไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับลงมาระเบิด2รอบเพิ่ม
랜드마크
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราวาร์ปไปยังตรงนี้แล้วก็ต้องระเบิดอีก2รอบเพิ่ม เป็นไงล่ะ ระเบิดแล้วระเบิดอีก เขามีป้องกันเหรอ ป้องกันการโจรกรรมมาเบิลเนี่ยนะ อ่ะมาดูดมา เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเขาเปลี่ยน robot รูปแบบใหม่ด้วยอ่ะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลใช่ น่ารัก โอ้โหเป็นไง ในเมื่อเรามั่นขนาดนี้แล้วอ่ะ ไปลุยในแชมเปี้ยนลีกกัน แต่ต่อไปนะครับผมเราก็วาร์ปมาในโหมดแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยมาเจอคนจริงๆนะครับผมที่ใช้น้องฮอรัสซัมเมอร์ โอเคตัวซัมเมอร์ปะทะตัวซัมเมอร์นะครับผมแต่เรานั้นได้เล่นเป็นคนที่2ก็คือรอดตายแล้วล่ะ ทำไมไม่เจาะช่องกันสุดท้ายด้วยครับ โถเสียดายนะ ลุงก็ไม่ได้เจาะ
더블 10
ใจเธอจะให้ลุงเจาะตัวละคร S บวกเฉยๆเหรอ เฮ้ย เกินปุยมุ้ย โอเค
특수 블록 도 착.
เรียบร้อย เขาจองแหล่งที่ดีที่สุดในแถว2ได้แล้วครับก็คือเลข10ตรงนี้
랜드마크 my turn.
ลุงกลัวว่าลุงจะทอย12ไม่ได้ มันมีความรู้สึกแปลกๆ
더블 12.
แต่เราก็ไม่ควรเชื่อความรู้สึกแปลกๆของเราเนาะ มันก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นความรู้สึกแปลกๆจะไปเชื่อมันทำไมกันแล้ว ขออนุญาตลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ทอย12ครับไม่ใช่สีเด้งแล้วก็ระเบิดครับตุ่ม แล้วก็ปัญชปตี้ครับลดบทครับแล้วก็ดูดครับแล้วก็ระเบิดอีกแล้วก็ทำทุกอย่างเลยก็ตุ้ม ชนะไปเถอะขนาดนั้นนะ ปล่อยให้ชนะไปเลยชนะไปเลย ชนะไปเลยดี
My turn.
โอเคทอย12อีกรอบครับอย่าท้านะครับชนะแน่
더블 2.
เด้งดึงไอ้ ถ้าเกิดว่าทอย11ไม่ได้นี่ก็คือ if I ครับผม11ได้ไหม11 7เอ้ยแต่ได้9สวยแล้วครับเด้งไหมล่ะเด้งขอบคุณครับ โอเคแล้วเบิดอีก2รอบตุ้มตุ้ม
랜 드 마크 건설.
บรชปตไม่ใช่ อะไรนะทีมอะไรโอลิมปิก ตายแน่ๆเลย แล้วฆ่าเขาไม่ได้
더블 2.
ฆ่าเขาไม่ได้แล้วก็ตายสิครับผมรออะไรล่ะ ไม่คุณจะมาทำลายความมั่นใจของผมไม่ได้นะครับ ผมอุตส่าห์เล่นน้องมาชนะตั้ง2ครั้งความมั่นใจของผมนั้นมีเต็มเปี่ยม อ๋อเราขาดป้องกัน debuff เหรอ
방어 카드를 사용할까요?
โถ่เอ้
방어 카드 사용.
ยน้องก็ไม่น่ามั่นขนาดนั้น น้องจะมั่นทำไมตั้งแต่แรก กูไป
이럴 수가.
บัตรเชิญปาร์ตี้ด้วยเหรอ เยอะจัง เฮ้ยทำไมเขาทอย double เก่งจังเลยครับ แพ้แล้ว แพ้แล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะเขิน นี่หุ่นกระป๋องหุ่นกระบอกของเขามันไม่สวยเนาะ
도와주질 않네.
เออ มีเรื่องให้บูลลี่อยู่เหรอ ใช่ถึงแม้ว่าเราแพ้เราก็จะบูลลี่ ตาต่อไปคงได้เจอกับบอทอ่ะซึ่งเราเล่นกับบอทมา2 ครั้งแล้วนะครับผมก็ อะไรอีกรอบก็ได้นตสทนะครับผมในตาสุดท้ายเนาะเราก็มาอยู่กับน้องพริวเพื่อนซีน้องดีดีนะครับผม
주사위 던질 순서를 정합 니 다. 3 이에 요. 주 문 먼저 시작 하세 요.
แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่าน้องเป็นบอทเพราะว่าลุงเพิ่งแพ้ ฮอรัสมาเมื่อกี้ เห็นไหม ในแชมเปี้ยนลีกยังมีบอทเลยเป็นเกมที่เอื้ออำนวยความประโยชน์ให้กับผู้เล่นที่ขี้แพ้มากเลยนะครับผม บูลลี่ ลุงก็เพิ่งแพ้มาโถ จะไปชนะได้ยังไง ทอยก็ไม่แม่น โถเอ้ย แพ้แล้วผ่านนี่ว่า ขอบคุณครับ
더블
ลงไป
특수 블록 도착.
สังเกตว่าน้องมีความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผมแต่เราไม่สน ตราบใดที่เขานั้นไม่ได้มีป้องกันการขโมยเงินเนาะ เราก็จะสามารถปุยยี่ปุยำเขาได้อย่าง อรรถรส ใช่ไหมเขาไม่มีป้องกันการขโมยเงินใช่ไหม เป็นแค่พิวอะเนาะ บูลลี่แหละ
My turn.
ทอยลูกเต๋านะครับผมไม่ต้องบอกก็ได้ ทอย3ครับ กดเด้งๆไป โอเค โอเคย้ายด้วยเอาบัตรเชิญเมืองแพงๆโอเค เนี่ยชอบเรียกโอลิมปิกว่าบัตรเชิญอยู่ละ เดี๋ยวคนดูเขาก็สับสนหมดนะคุณลุง ขอโทษครับ แต่ลุงรู้สึกว่าลุงไม่ค่อยชอบ ที่10ตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะทอย2ก็ยากเพื่อลง4ทอย12มันก็จะไม่ได้โจมตีเนาะ ลุงต้องเลือกที่อื่น จริงๆลุงต้องเลือกที่อื่น โอ้ยเมืองผุดไหม ทอยต่อ
더블 2
ทอยต่อเพราะว่าแค่ก่อสร้างเนี่ยนะ โอเคได้ อ่ะเสกน้องโลมามาทอย12ด้วยครับแล้วก็
12
ทำการเด้งมันไม่ตื่นเต้นนะเขาเป็นบอร์ดอ่ะ เขาเป็นบอร์ดที่เป็นพิวด้วยอ่ะ
랜드마크
ตัวเก่าขนาดนั้นแพ้ได้ไง อ่ะกดดูดด้วยครับผม ไม่มาก็ตามคำเชิญด้วยตามคำเชิญเลยคำเชิญ ทอย12ไปเลยนี่น่าจะชนะแล้วล่ะ
더블
แล้วก็แค่เรานั้นบินด่วนมาตรงนี้ นี่ผมเสียสิทธิ์ทอย double ไป1ครั้งเลยนะครับผมเพื่อที่จะชนะเขาเนี่ย
특수 블록 도착.
ผมต้องมั่นใจแค่ไหนว่าผมจะชนะ นี่เนี่ย ที่ไม่บินมาตรงนี้เลยเพราะว่ากลัวเขามีความสามารถในการบินผ่านแล้วก็ย้ายไปยังเกาะล้างเนาะ เพราะว่าไม่ได้ดูจี้อะไรเลยไม่ได้ดูออฟไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับผมกดเล่นสู้ด้วยเลย แล้วก็ชนะเลยเห็นไหมล่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับน้องซัมเมอร์เนาะยังไงซะน้องก็เป็นตัวละครที่ขโมยตังค์อันดับหนึ่งของลุงเสมอนะครับผมถ้าถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การเสกน้องโลมาจะน้อยนิดก็ตามเนาะแต่ถ้าเสกติดแบบ3ตัวในแถวเดียวอ่ะแล้วก็ทอยแม่นอีกนิดหน่อยอ่ะลุงคิดว่าใครก็สู้น้องไม่ได้ ใส่จี้ที่มีความสามารถในการป้องกัน debuff มาอีกนิดนึงอ่ะเอาจี้นี้ออก ไอ้จี้ แต่เราก็เห็นว่ารถบดมันมี ประโยชน์ขนาดไหนเราจะไม่ใส่ความสามารถในการจัดงานโอลิมปิกเหรอ ก็ต้องใส่ปะ สรุปจัดเซตยังไง จัดเซต เหมือนกับ ตัวละครทดลองจบ แล้วก็ถอด แล้วก็ กดอย่างนี้นะแล้วก็เนี่ยใส่ไป ชูริเคนอัญเชิญนะครับผม super shield แปลนเนาะหมวกสกายนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายจี้ประจำตัวของน้องที่เขายังไม่ได้บอกนะครับผมว่าคือจี้อะไรเพราะว่าจี้ยังไม่มานะครับผมก็รอไป เอ๊ะเว้นน้องหมดวันอังคารนี่นา ใช่ปะ ถ้าเกิดว่าเว้นน้องหมดอ๋อเว้นน้องไม่ได้หมดวันอังคารเว้นน้องหมดวัน ศุกร์ <laughs> นานไปเหรอ เดี๋ยวไปตัดให้วันศุกร์นะครับผมเว้นน้องหมดวันศุกร์เนาะแสดงว่าวันอังคารอ่ะ จี้น้องก็น่าจะมาแหละ หมดวันไหน วันอังคารจริงด้วยนะครับผมวันอังคารเจอกันกับจี้น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศ นี้นะครับผม ไปละครับ จุ๊บจุ๊บ ทำไมจบกับตัวเนี้ย ตัวนี้โหดจะตายเปอร์เซ็นต์ก็เยอะกว่า โอ้แต่ว่าเล่นจำกัด15รอบ มีระยะเวลาอีก10ชั่วโมงในการเล่น จุ๊บ